มาชมเหรียญอีกรุ่นของวัดตลุกนะครับ เหรียญรุ่นนี้เรียกกันว่าเหรียญเม็ดแตงครับ หมายถึงได้เหรียญเม็ดแตงเพราะเป็นเหรียญ รูปเม็ดแตง เหรียญเล็กครับ ขนาดห้อยคอเด็กได้สวยงาม ครับผม เป็นเหรียญระลึกครูอาจารย์นะครับของหลวงพ่อชม ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อชมครับส่วนด้านหลังนี่จะเป็นหลวงพ่ออ่ำครับ ทำไมผมถึงบอกว่าด้านหลังถึงเป็นหลวงพ่ออ่ำใช่ไหมครับ มาดูตรงนี้ขอบหัว นี่ครับขอบหน้าจะมนด้านหน้าหลวงพ่อชมนะครับ จะมนสวยงามถ้าด้านหลังเห็นไหมครับจะแบนเรียบ นะครับหลวงพ่ออ่ำหลวงพ่ออ่ำนี่เป็น อาจารย์ ใหญ่ของวัดตลุกเลยนะครับเป็นเจ้าวาดองค์แรกครับ เหรียญสวยงามครับ พิมพ์คมตัดชัดเจน บล็อกสวยเม็ดตากลม ครับยังไม่มีเก๊ครับเหรียญรุ่นนี้ ราคาหลักร้อยกลางๆพอหาซื้อได้แต่ก็ ต้องรอจังหวะนะครับ ว่าจะมีคนมาปล่อย กันในกลุ่มลองเข้าไปดูในกลุ่มได้กลุ่มของวัดตลุกครับ ศรัทธาหลวงพ่อชมหรือกลุ่มบารมีหลวงพ่อชมหลวงพ่อทรัพย์ ในทาง Facebook ครับลองเข้าไปชม แต่รุ่นนี้ทำได้สวยงามมากครับผม เป็นอีกรุ่นที่น่าเก็บครับ ครับพระสวยชัดเจน คมชัด สร้างประมาณปี 2522 หรือ 23 นี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะครับ น้องของหลวงพ่อชม สร้างให้ถวายให้กับท่าน นี่คือคำบอกเล่าของในกลุ่ม ของศรัทธาหลวงพ่อชมนะครับเขาบอกมา ครับ พระสวยครับผมเคยเห็นมานานแล้วพระพิมพ์นี้